ทำไมคนถึงมาขอเรื่องความรักที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมกันเยอะมาก
นอกจากมาขอความรักบางคนมาขอลูกด้วย
อ่ะเป็นอีกหนึ่งที่ที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับในเรื่องของคู่เรื่องของความรัก
หมายความว่าเราอาจจะเคยแบบไปสาบาน เคยสัญญากับใครไว้ว่าจะรักกันตราบชั่วดินสลาย
ใช่เฮ้ยคุณอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณอยากมีความรักที่ดีอยากมีครอบครัวแล้วเนี่ยนะคะ มาตัดกรรมกันก่อน
คือเมื่อกี้เนี่ยพอไปอ่านบทสวดน่ะที่เราไปสวดกันกับพี่เดียมาที่วัดสุทัศน์น่ะรู้สึกได้เลยว่าเป็นบทสวดที่ทรงพลังมาก
งงใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ นี่คือชื่อรายการใหม่ของพวกเราสองคนนะคะ เป็นรายการที่เป็นไลฟ์สไตล์ของเราสองคนมากๆ
ตามชื่อที่บอกเลยก็คือณมูตัสสะ เราจะพาไปไหว้สาธุรอเลยใช่ไหมเราจะพาไปไหว้ไปมูไปทำให้จิตใจของเราสงบเพื่อที่เราจะพร้อมทำงาน
ค่ะ แต่แบบพวกเราเนี่ยนะไหนๆเนี่ยเริ่ม EP แรกนะคะ ของนะมูตัสสะปั๊บเนี่ยมันก็วันวาเลนไทน์พอดีไงวันนี้เราจะพามาพบกับ
อืม
trick ในการมูเรื่องความรักแต่ก่อนที่เราจะไปขอเรื่องความรักเคยสังเกตไหมว่าที่ผ่านมาทำไมเวลาเราไปขอเรื่องความรักขอให้มีแฟนเราชอบคนนี้ขอให้เขาชอบเราขอให้แฟนกลับมาบางทีทำไมถึงไม่สำเร็จ
ค่ะ
เราอาจจะมีเจ้าของในตัวติดตามมา
หมายความว่าเราอาจจะเคยแบบไปสาบาน เคยสัญญากับใครไว้ว่าจะรักกันตราบชั่วดินสลาย
ใช่เฮ้ยคุณอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณอยากมีความรักที่ดีอยากมีครอบครัวแล้วเนี่ยนะคะ
อืม
มาตัดกรรมกันก่อน ซึ่งสถานที่นะคะที่มีคนแนะนำเดียมานั่นก็คือที่วัดสุทัศน์ค่ะ
เราไม่รู้ว่าวัดสุทัศน์เนี่ยด้านหลังเนาะจะมีศาลาการเปรียญซึ่งจะเป็นสถานที่ที่วันนี้เราจะพาทุกคนไปไหว้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ พาทุกคนไปตัดกรรม วิธีการตัดกรรมต้องไปไหว้ที่ศาลาการเปรียญและไปไหว้พระอะไรนะคะ ตามพวกเราไปค่ะ
มาค่ะ แผนผังนะคะในบริเวณวัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร เราจะไปตรงไหนกันคะพี่เดีย
ใช่ เราจะไปนี่ค่ะ หมายเลข8นะคะ หมายเลข8ก็คือพระพุทธเศรษฐมุนีหรือว่าหลวงพ่อกลักฝิ่นอยู่ที่ศาลาการเปรียญค่ะ
ใช่แล้วเพิ่งเคยมาใช่ไหมคะเพิ่งเคยเดินมาถึงตรงนี้ใช่ไหม
เพิ่งเคยเดินทะลุมาด้านหลังปกติก็จะอยู่แค่โบสถ์ด้านหน้าเองอะ
ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ด้านในกันดีกว่าค่ะตั้งใจนะที่จริงๆเรามาตั้งแต่ด้านหน้าเนาะ
ใช่
ไหว้พระ เรื่อยๆถัดมาแต่ว่าวันนี้อีกหนึ่งวัตถุประสงค์ของเรา
ค่ะ
ตั้งใจมาก
ใช่ เรื่องความรักจ้ะ
ทุกคนมาแล้วค่ะจากวัดสุทัศน์นะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ศาลเจ้าแม่ทับทิม
ค่ะ
บริเวณสะพานซังฮี
เชิงสะพานเลยนะคะ
หลังจากที่พี่เดียพาน้ำนุ่นแล้วก็คุณผู้ชมเนาะไปตัดกรรม
ค่ะ
เพื่อขอขมาเขาเรียกอะไรนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรเจ้าของเก่า
เจ้ากรรมนายเวร เจ้าของเก่าแล้วก็มาขอพรต่อเลย
ใช่ในเมื่อเราตัดกรรมแล้วเราขอเขาแล้วว่าเราขออนุญาตมีคู่ต่อนะคะเราก็ต้องมาขอคู่สิคะ
แล้วขอคู่เลยใช่ไหมวันนี้
ก็ให้มันเข้ากับคอนเซ็ปต์
โสดสวยและรวยมากนะคะ
เข้าใจนะว่าบางคนอาจจะคิดว่าก็มีคนมาจีบนะแต่ทำไมฉันถึงไม่ชอบเขาแล้วเวลาฉันไปชอบใครทำไมเขาถึงเฉยๆกับฉันล่ะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแหละมันก็อาจจะเป็นเรื่องของกรรมก็เกี่ยวกัน
คือเมื่อกี้เนี่ยพอไปอ่านบทสวดน่ะที่เราไปสวดกันกับพี่เดียมาที่วัดสุทัศน์น่ะรู้สึกได้เลยว่าเป็นบทสวดที่ทรงพลังมาก
สวดตัดกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคยได้ยินมาบ้างแล้วแต่ไม่ทราบว่าจะต้องไปที่ศาลาการเปรียญไม่ทราบว่าจะต้องเป็นพระองค์นั้นอะไรแบบนี้นะคะนั่นแหละก็คือเอามาบอกทุกคนตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เราก็เลยมาขอกันต่อเลยที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่านะคะว่าวิธีการขอวิธีการไหว้ต้องทำยังไงค่ะ
ตามมาเลยค่ะตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะคะแต่นี่มาครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกค่ะ
กำลังงงใช่ไหมว่าจะต้องซื้ออะไรไหว้ตรงไหน
ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเลยถามพี่เขาดีกว่าเขาน่าจะเชี่ยวชาญกว่าเรา
ค่ะก็คือชุดไหว้ของเรานะคะก็เราจะจัดเป็นเซตแบบเรียบร้อยเลยก็คือมาปุ๊บเราเลือกได้เลยว่าเราจะเอาเซตไหนก็จะมีเล็กกลางใหญ่แล้วก็น้ำมันก็จะมี2ไซส์ก็คือเล็กกับใหญ่เทียนด้านนอกถ้าอันที่เป็นเทียนยักษ์อันใหญ่ๆนั่นนะคะก็จุดได้ประมาณ3เดือนกว่าๆที่เป็นเทียนยักษ์แต่ว่าอันนั้นมันจะต้องจองเพราะว่ามันก็ต้อง
ไม่มีที่
รอเขาผลิตแล้วก็ไม่มีที่แต่ตอนนี้ก็คือจองได้อยู่อันนี้
อ๋อต้องผลิต
อ๋อ
ก็คือของเราจะมีเจ้าหน้าที่เขาดูแลเทียนให้ถ้าสมมติว่าเราจุดเนาะก็คือกลางคืนอาจจะไม่ได้จุดแต่ว่าจุดตอนเช้ากับจนถึงตอนเย็น
อ๋อแล้วที่นี่ส่วนใหญ่เขามากันก็คือแน่นอนเรื่องความรักใช่ไหมคะ
ใช่ก็จะหลักๆก็จะมีเรื่องความจริงๆก็แล้วแต่นะว่าลูกหลานเขาจะมาขอเรื่องอะไร
ค่ะ
ก็อย่างเงี้ยเรามีเต็งลงเต็งล้างอย่างเงี้ยก็คือยังไม่ทันตรุษจีนแล้วก็คือขึ้นเต็มแล้ว
เต็งลังเพื่ออะไรคะ
เต็งล้างหมายถึงว่าแสงสว่างเราก็จะมีโคมไฟมีเจ้าแม่นำทางเราตลอดเวลา
ค่ะ ซื้อชุดไหนคะมาครั้งแรก
ก็เป็นเทียนใหญ่หมายถึงใหญ่ในนี้
ใหญ่ในนี้
แล้วก็เป็นน้ำมันไซส์กลางน้ำมันกลางนี่คือ50 บาทก็เทียนอันนี้เนี่ยชุดใหญ่ก็คือ120
120รวมเบ็ดเสร็จเป็น
170 บาทค่ะ
โอเคค่ะ
หนูถามวิธีการขออธิษฐานเขาขอได้เรื่องเดียวหรือว่าขอได้หมดทุกเรื่องคะ
เราขอทีละเรื่องก่อนถ้าเราสำเร็จเรามาไหว้เราก็ขออีกเรื่อง
โอเค โอเค
นะครับ
ครั้ง พอปักเสร็จปั๊บนี่
สมความปรารถนาทุกๆประการค่ะ
เย่
อันนั้นเป็นจุดที่11ที่โกงฟ้าดิน5ดอก
ค่ะอ๋อเราเหลือ5 ดอก
นะ หมดเลย
มาเทพยดาฟ้าดินนะคะ
เทพยดาฟ้าดินค่ะปัก5ดอกสุดท้ายเลยให้เทพยดาฟ้าดินนะคะช่วยเปิดทางให้คำอธิษฐานของเราเป็นจริง
เดี๋ยวไปไหว้ข้างในต่อ
ค่ะเราจุดเทียนนะคะจุดธูปแล้วก็ปักธูปเสร็จแล้วแล้วทำยังไงต่อนะคะพี่
ปักธูปปักเทียนเสร็จแล้วทีนี้ก็ไปขอพรเจ้าแม่ด้านในมาเติมน้ำมัน9ตะเกียงด้านนอกเสร็จแล้วก็ไปเผากระดาษเงินทองสุดท้ายก็เสร็จแล้ว
จ้ะ ก็เสร็จเลยโอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้ไปอธิษฐานขอพรกับเจ้าแม่กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผม
เสร็จเรียบร้อยนะคะ19จุดพี่เดีย
ค่ะ
จุดที่19ให้รู้เอาไว้ก็คือหยอดน้ำมันโทษที จุดที่19คือหยอดน้ำมันและจะมาจุดสุดท้ายคือจุดที่20คือมาเผากระดาษเงินกระดาษทอง
ค่ะ
เวลาทำบุญหรือเวลาทำอะไรอย่าลืมบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดที่อยู่อันนี้บอกไปถึงเบอร์โทรศัพท์เลยค่ะ
โอ้โหแล้วถ้าเปลี่ยนเบอร์
กลัว เปลี่ยนเบอร์บอกใหม่ทุกครั้งไงที่มา
โอเค
เดี๋ยวเขาจะให้ไม่เดี๋ยวท่านจะให้ไม่ถูกคนอธิษฐานจิตใจ ไปแบบไกลๆเลยนะคะ
ส่งคำอธิษฐานไป
นอกจากศาลเจ้าแม่ทับทิมที่นี่แล้วยังมีไฉสิงเอี๊ยะด้วยค่ะพี่เดียเพื่อเจริญรุ่งเรืองเรามาไหว้ไฉสิงเอี๊ยะกัน
ค่ะ
มีความรักมีงานที่ดีก็ต้องมีเงินทองไหลมาเทมาด้วย
นี่เทพเจ้าแห่งโชคลาภ
โชคลาภนะคะ สบายใจแล้วอ่ะสบายใจมาก
ใช่เรียบร้อยเลยนอกจากคุยกับคุณพี่ผู้หญิงที่น่ารักน่ารักเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะเราเนี่ยได้ไปคุยกับพี่อีกท่านหนึ่งที่เขาดูแลที่นี่อยู่นะคะก็ได้สอบถามว่าทำไมคนถึงมาขอเรื่องความรักที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมกันเยอะมาก
นอกจากมาขอความรักบางคนมาขอลูกด้วย
ใช่แล้วก็ได้
ได้
แล้วเขาก็แบบมีลูกอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะแบบมาเล่าให้พี่เขาฟังหรือว่าจะมาแบบมาแก้มาถวายอ่ะเป็นอีกหนึ่งที่ที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับในเรื่องของคู่เรื่องของความรักแต่นอกจากนี้เนี่ยพี่เขาบอกว่าคนมาขอเรื่องธุรกิจเรื่องการงานก็เยอะเหมือนกัน
ใช่แล้วนะคะใกล้ถึงวันแห่งความรักเราด้วยก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขใจสบายกายแล้วก็สบายแล้วเราก็จะอยากมีแรงทำงานหาเงินไงใช่แล้ว
ใช่ อยากได้แบบไหนก็ขอให้ได้
ขอให้ได้ขอให้โดนตามแบบที่ใจหวังและอย่าลืมกด subscribe นะคะ Dear Namnoon Channel เราจะเจอกันแบบนี้นะ
เดี๋ยว EP หน้าไปดูพร้อมกัน Dear Namnoon Channel กับณมูตัสสะ
ตัสสะ บ๊ายบายเจอกัน EP หน้าค่ะ
มูเตลู